สวัสดีค่ะพอกินข้าวมื้อเย็นกินข้าวมื้อเย็นกันเดียวแม่ยังไม่ออกมากินนะคะแม่อยู่ในห้องจ้าอําอคำใหญ่ระวังสำลักนะ เดี๋ยวเดียวเดียเดียวเอ,อ,อยั่จนิวรอเชียวเอ,อยิ้มหวานแด้เว,วันนี้วันที่12ค่ะสิกันยายนสองพันห นี่ของพ่อเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ของพ่อ,อ วันพ่อคุกใน่ข้าวแล้วนะคะแล้ว่าจะมีต้มจืดมีไข่ตุ๋นนะคะมีหมูหยองด้วยค่ะ หมูหยองก็จะโรยหมูหยองอร่อยอร่อยนะคะเมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลย ยังไม่ได้ใส่กันเปื้อนเลยอุ้ยมีม,มดอะมดขึ้นกล้วยอะมดขึ้นกล้วย มีผ้ามีมดผ้ามีมด <Okay. S 1> เดี๋ยวพื้นใหม่เอาพื้นใหม่ อามดมาขึ้นกุดชวยยายแล้ว